ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหนังจ เพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตโมเนสราสีเสปเตนทิโตไมหังโพโธธรรมโมทวิโล
ด้วยนะโมพุทธายะพร้อมเป็นเกราะแก้วกำบังกายของข้าพเจ้าและทีมงานให้พ้นจากเขตเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เวทมนต์คุณไสยยาเบื่อยาเมามนต์ดำต่างๆ ทุกรูปทุกนามทุกองค์ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่คิดไม่ดีแล้วขอให้แพ้ภัยต่อคณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเทอญ
โมคคัลลาโนจวามะเกนาคิเนสวเนไมหังอาโสกานัน สิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุง
สาเพปฏิทิตาไมหัง
สโปเทโรมเหสีจินตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสา